ใหม่กันสิ <laughs> พร้อมนะพร้อมนะ อ่ะ ใคร หล่อที่สุดครับ ใครหล่อที่สุด
ว่าหล่อหล่อกันทุกคนครับแต่ว่าหล่อกันคนละทางอย่างอย่างเอาง่ายๆพี่ออฟก็จะดูหล่อแบบตี๋ๆถูกป่ะครับผม
ครับ
อ่าแต่ละคนมี
อ่า
way ในการหล่อไม่เหมือนกัน
มันต้องตอบ
ฮะไม่เนี่ยผมมาอุตส่าห์แถแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องตอบเอาหล่อที่สุดขอสักหนึ่งคนครับ คนที่หล่อที่สุดในดวงใจสิงโตแล้วกัน
หล่อที่สุดในดวงใจผมเหรอ
อ่าฮะ
ก็ต้องเป็นผมเองสิครับ
อ่าเขาตอบเอาถือเป็นคำตอบก็ได้เขาบอกสิงโตหล่อ Krist Krist ครับใครหล่อที่สุดในดวงใจครับ
ครับ ผมขอตามเพื่อนๆไปได้ไหมอ่ะ
ยังไงฮะ
ผมให้ไบร์ทหล่อสุดแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าพี่ผมมาใจดีที่สุดนะครับ
อ่า คือชอบจังเลยสนุกจังเลย
ครับผม
<laughs> อยู่บนเวทีนี้งั้น
คำถามถัดไปดีไหมคะ
ได้ครับคำถามถัดไป
พี่ไบร์ทอยาก